สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูแบงค์ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตที่เป็นนวัตกรรมใหม่แกะกล่องของ Join Coin เรากันนะครับ โดยเนื้อหาที่ผมจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอกสิทธิ์และสิทธิประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับ เมื่อเพื่อนๆได้สมัครใช้บัตรเครดิตกับ Join Coin เราแล้วครับ จากภาพบัตรเครดิตที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี่นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบัตรเครดิตของ Join Coin เรานั้นเนี่ยมันพิเศษยังไง ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่ามันใส่ไข่นั่นเอง <laughs> เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ อ่านะเราเล่นกันนิดนึงนะครับ มันพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถนำไปใช้และเราได้คะแนน พี วี กลับคืนมานั่นเองครับ ตรงจุดนี้นะครับที่มันพิเศษแล้วก็ Exclusive มากๆนะครับสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิก Join Coin อย่างพวกเรานะครับ เอกสิทธิ์เฉพาะพวกเราเท่านั้นนะที่เป็นสมาชิกกับ Join Coin และนอกจากการที่เรารูดบัตรซื้อของและได้ พี วี กลับคืนมาแล้วนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีเอกสิทธิ์แล้วก็สิทธิประโยชน์อื่นๆอีกนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยช่วง หก เดือนแรกเนี่ยนะครับ Join Coin จะจ่ายดอกเบี้ยให้เราทันทีครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ หก เดือนหลังอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับ ก็ผมก็มองว่าดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่าพอใจนะครับสำหรับผม ต่อไปครับคือเงินสมทบสำหรับเงินสมทบตรงนี้เนี่ยนะครับจำนวนเงินสมทบจะขึ้นอยู่กับอายุการเป็นสมาชิกของเราครับ นั่นก็คือ สามถึงหก เดือนแรกสมทบอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกถึงสิบสอง เดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ปีขึ้นไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สาม ปีขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อ่า เยอะมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับเงินสมทบที่เราจะได้ และต่อไปครับ อันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่ามันถือเป็นจุดเด่นและจุดขายหลักของบัตรเครดิตใบนี้ของเราเลยก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือทุกๆการใช้จ่ายของเรานะครับ หนึ่งร้อย บาท จะคิดเป็นคะแนน พี วี ที่เราจะได้กลับคืนมานั้นเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆอาจจะมองดูว่ามันเหมือนจะน้อยถูกป่ะครับ จริงๆแล้วมันไม่น้อยนะ คือถ้าเราเอาตัวเองเป็นหลักอะครับ เรามองเราว่าเราเป็น customer นะครับ เป็นลูกค้าธรรมดาใช้จ่ายคนเดียวเนี่ย อันนี้มันแน่นอนครับมันน้อย แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมว่าเราเป็นเครือข่ายนะครับ ที่นี่นะครับ Join Coin เป็นธุรกิจเครือข่าย ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ซื้อคนเดียว เราต้องมองครับว่าเราเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาบริโภคเป็นเครือข่ายนะครับนะฮะไม่ได้เข้ามาเพื่อบริโภค อุ๊ย ฉันบริโภคคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเราจึงจะต้องมองในมุมของเครือข่ายครับ ไม่ใช่มองในมุมของลูกค้านะฮะ แล้วนี่คือ key หลักเลยครับ key success เลยก็คือยิ่งทีมงาน downline ของเรานะครับ ใช้จ่ายมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะได้ยอดมากขึ้นเท่านั้นครับ อันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากข้อคิดในการใช้บัตรเครดิตส่งท้ายกันสักนิดนึงนะ คือเนื้อหาหลักเนี่ยจบไปแล้วนะครับ แต่เนี่ยขอฝากข้อคิดท้ายคลิปไว้นิดนึง นั่นก็คือเราควรใช้บัตรเครดิตอย่างรู้ทันและมีสติครับ ควรถามตัวเองทุกครั้งก่อนการรูดบัตรว่า เราจะสามารถนำเงินมาชำระหนี้แบบเต็มจำนวนได้ไหม และเลือกใช้บัตรแทนจ่ายการจ่ายเงินสด เพราะอะไร นะครับ รวมไปถึงเราจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ จากการที่ใช้บัตรนะฮะในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ เราต้องคิดแล้วก็พิจารณาตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ในก่อนที่เราเนี่ยจะใช้บัตรนะครับ เพราะว่าบัตรเครดิตนะฮะเป็นเครื่องมือที่สามารถเพิ่มสภาพคล่องในการใช้จ่ายของเราได้ครับ และแถมยังสามารถมอบสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้กับเราได้อีกมากมายด้วย หากเรามีความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ในการใช้บัตร ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ วันนี้เพื่อนๆก็ลองถามตัวเองกันดูนะครับว่า พร้อมแล้วหรือยังนะครับกับเอกสิทธิ์ที่เหนือระดับดีๆ เช่นนี้ สุดท้ายนี้เพื่อนๆสามารถมาเป็นเพื่อนกับผม หรือว่าเข้ามากดติดตามผมได้ในทาง Facebook นะครับ ตามลิงก์ที่เห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็สามารถพบกับผมครูแบงค์ได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมครูแบงค์ สวัสดีครับ